อืมสามารถใช้ ทรี ดี Attack ได้แล้วไงต่อ Change Change Form เอ้ยเกือบตกไอ้เหี้ยเตะแล้วได้เลือด โอ้ เป็นคอนเซปต์
あのマーク、
การฮิวเลือดที่ basic ชิบหาย
やはり財団 X か。
นี่มันพวก Foundation X นี่
あの敵を倒せばセキュリティレベルが下がりそうです。
อ๋อฮะ Foundation X อีกแล้วเหรอ ใช่เลย มันน่าจะมาจาก Build เนี่ยแหละ แต่แค่ว่ามันเปลี่ยนจากบริษัทที่ทำเป็น Foundation X เฉยๆโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยอ๋อคือหุ่นพวกนี้ ถ้าไม่ฆ่าให้ตาย มันจะฮิวเลือดเหรอ Armor Break โหยโคตรแหลกเลย โอ้ยแหลก ไอ้ที่มองไม่เห็นโอ้ยแหลกชิบ
どうだ。
翔太郎、今回も大事件のようだね。ま、
ああ、話さなきゃならないことが。
อืมมีเรื่องที่จะต้องบอกนายเยอะเลยล่ะ
なるほど。謎の怪物、
โยพันประหลาด คอเอเนจี
光栄
โปรเฟสเซอร์ไอดา
事故に巻き込まれた愛、そして姿を消したゼウス博士か。
ไหนยังคนที่ชื่อโปรเฟสเซอร์ซุดอีกก็
実に興味深い。
お前から見て何か。
น่าสนใจจริง
状況からか、この愛という、翔太郎。
そりゃお前、あん。
探偵の勘ね。
เอาจริงความสูงแค่เนี้ยตกไปก็ไม่ตายหรอกโชทาโร่ไอ้เหี้ยมันก็ทำเป็นไอ้นี่ไปได้ รู้สึกระยะมันจะกว้างกว่าปะ มันจะกว้างกว่าโจ๊กเกอร์เล็กน้อย
止められるもんなら止めてみな。
เชี่ยเหรอวะ เป็นแอนิเมชันแม่งแข็งจน จนดูไม่ออกเลย
どうだ。
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ปัญหาอะไรวะเนี่ย ปัญหา
セキュリティロックが解除されます。
ปัญหาเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวนะ ไปเก็บแต้มก่อน ปัญหาการ control ที่หนัก หนักเลยอะ ก็ <laughs> อย่าลืมที่จะมา checkpoint นะหนูๆ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง คือมึงให้ผู้เล่นมาเดินเองก็ได้ ไม่ต้องทำให้ผู้เล่นหรอก
これは
<laughs> ล็อก ต้องใช้สมองในการแฮ็กสินะ
電電センサーで何かわかるかもしれません。
ยังแฮ็กไม่ได้ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์น่ะ
電電センサーを使ってみましょう。
เชี่ยแล้วอุปกรณ์มันจะไปอยู่ตรงหัวอะไรขนาดนั้น อุปกรณ์อยู่บนโต๊ะไอ้เหี้ยแต่กูไม่มองเอง เป็นเรนเดอร์ดับเบิลภาคนี้ก็ลำบากหน่อย โอ้โหแม่งจูงมือผู้เล่นทุกทุกอนูเลย
ドアがロックされています。
จูงมือผู้เล่นทุกลมหายใจเลยเหี้ย
解除する方法を探しましょう。
แล้วแล้วมันดูนะ เอาไอเทมมาวางล่อไม่พอ มึงยังมีไกด์ตามมาอีกโอ้โหมันจะจูงมือผู้เล่นขนาดนั้นวะ
電電センサーで何かわかるかもしれません。
เฮ้ย
どんどん行くぜ。止められるもんなら止めてみな。
โอ้ย โต๊ะเก้าอี้นี่ก็บังเหลือเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยดีไซน์เกมแบบโคตรยุคเก่าอ่ะ จริงยุคเก่าแบบยุคเก่าจริง แบบจูงมือตลอดทางอะไรเงี้ย คือถ้าโอ้แต่ถ้ามองในแง่ดี มันเป็นเกมสำหรับเด็ก ก็ได้นะ ถ้ามองในแง่ดี แต่ แต่ก็ไม่รู้ดิ ไม่รู้เกมมันยากเกินไปสำหรับเด็กหรือเปล่า ไหนลองดูดิ damage พวกมอนก็คงไม่ได้เยอะมาก คือถ้ามองว่าเป็นเกมสำหรับเด็กอะมันโอเคเว้ยแต่ราคานี่ราคานี่อีกเรื่องนะ คือถ้ามองว่าถ้าเป็นเมื่อแบบตอนสมัยผมประมาณปห้าปหกมีเกมระดับนี้ให้เล่นน่ะ ถือว่าแบบร้องไห้น้ำตาแตกเลยนะ แต่ถ้ามาเป็นตอนนี้เหรอ ก็แบบ ก็คงไม่อะ มันต้องมีใจรักในแฟรนไชส์นี้จริงๆนะ ถึงจะทนเล่นได้ขนาดเนี้ย <laughs> ปัญหาของเกมตัวเกมก็คือมุมกล้องกับ ความลื่นไหลของแอนิเมชันด้วยแหละถ้ามัน optimize มาดีกว่านี้ก็ดี อันนี้ยัง lag ไปหน่อย ไม่ lag น้อยอะ lag เลยแหละ
電電センサーで何かわかるかもしれません。
เดี๋ยวลองใช้ท่าไม่ตายดิ ตายตัวเดียวเพราะว่า เพราะว่าไปจำกัดอยู่แค่ตัวตัวนั้นตัวเดียว มันช้าไปหน่อยวะหมุนยังไม่ค่อยไอ้นี่เลยคือผมว่าหมุนไปแล้วจะบอกว่าตัวกล่องมันส่งสัญญาณมาไม่ทันเหรอ ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าแบบว่าเกมแม่งแหลกอยู่แล้ว เอื้อ มาแล้ว ในสุดฉันก็เห็นนายสักทีโผล่มาในตัวอย่างแต่ก็
ナスカ。
นัสกา
久しぶりだな。
ไม่รู้จักกันนายเลยนะ Kamenrider เอ่อต้องพูดออกก่อนนะว่าไม่รู้จะ spoil หรือเปล่านัสกามันเอ่อมันตายหาไปแล้ว เพราะว่ามันเอ่อมันรับไม่ได้กับที่องค์กร
まさか
องค์กรมันไอ้นี่มันเลวทรามเกินไป
お知り合い
หัวใจที่รักในฟูโตะเขาก็เลยหักหลังองค์กรตัวเอง
園崎桐彦は俺と同じ
เขาเป็นคนที่รักฟูโตะเนี่ยอือฮึ
風都を愛したやつだ。
นี่
だけど
แต่ว่าเขาตายไปแล้วอ่ะ
彼は
その方から強力なコアエナジー反応が出ています。
เป็นเพราะพลังของ Core Energy
なあ、本当にキリヒコなのか。
จริงเหรอคิริฮิโกะ จุดจุดใส่
何か言ってくれよ。
พูดเลยเลยดิ
私は死んだ人間。
<laughs> คน
今さら何か言うつもりはない。
ฉันจะตายไปแล้ว ไม่มีอะไรต้องพูด
私がするべきことは
สู้กับกู
戦うしか。
ไม่มีทางเลือกเลยสินะ
決着をつけなくてはな。
โอ้ย โอ้โหโคตรแหลกเลย โอ้ยหลบไม่ได้เฮีย กะจังหวะผิด นี่มันแค่ฟอร์มแรกของฉัน เอาจริงแล้วสินะ เอาจริงแล้วสินะนาสกา ชุบ เมื่อก่อนผมก็เคยคิดจะทำประวัตินาสกาคนนี้อยู่นะตอนสมัยอุ้ย ตอนก่อนไอตอนช่วงที่ เอ่ออนิเมะ Kamenrider ฟูโตะไตโต้มันจะฉาย แต่พอ แต่ช่วงนั้นอ่ะแค่ทำฟูโตะไตเติ้ลเนี่ยผมก็เหนื่อยชิบหายแล้ว บวกกับไม่มีเวลาด้วยตอนนั้น ตอนนั้นทำงานด้วยก็เลยแบบว่า ไม่ไหวไม่มีไม่มีปัญญาทำอะ แค่ทำประวัติตัวละครตัวเดียวมันเหนื่อยนะจริงๆ
ジョーカーエクストリーム。
โจ๊กเกอร์สตีม เอา เหี้ย ตายครับ โดนทีเดียวดองขี้ โอ้โห นี่เพิ่งเลเวลสอง unlock ฟอร์ม <laughs> เอื้อฮ่า
やはり強いな。
ท่านมันแข็งแกร่ง
これでいい。
แต่ว่าฉันน่ะ เยี่ยมกว่าหรือเปล่า
お前、まさかわざと。なんでそんなことを。
これでいいんだ。
นี่แหละดีแล้ว
どういうことだよ、キリヒコ。
หมายความว่าไงคิริฮิโกะ
説明する時間はないようだ。
ไม่มีเวลามาบอกแล้วไอ้เหี้ยงกงกความรู้เก็บ
私に
รู้แล้วชอบเก็บ
一つだけ教えてくれ。フートの風は今も変わらないか。
อะไรรู้สึกถึงสายลมฟุโตะเหมือนกัน
あんたが生きていた頃と全く変わってないぜ。
そうか。
มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยหลังจากที่นายจากไปงั้นนะ
お前を信じ、
ฉันเชื่อมั่นในอนาคตของฟุโตะ
フートを託して。
อย่างวะกระจกแข็งอย่างวะไอ้เหี้ย
本当によかった。
キリヒコ！
จริงๆกระโดดตามไปก็ได้นะพลัง double มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาเลย
翔太郎さん？
โชทาโร่
はい。
เอ้ย
さっきナスカからコアエナジー反応が出てるって言ってたな。
はい。
ตามหานัสกาได้ไหมคิดยังไงเป็นบ้างเหรอฟิลิป
財団X を思わせる。
今はとにかく先に進むしかない。
ในสุดฉันก็ได้ Hit Memory กลับมาแล้ว
この近くにゲストアイディー登録の。
โอ้ยง่วงหนาวเหานอนมากครับเรื่องนี้ <laughs> แต่จิตใจของ Kamenrider ของผมยังไม่หมดไหม้นะ ก็เอาไว้เป็น part หน้าแล้วกัน ก็จบเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ